Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะกลับมาพบกันในความรักความสัมพันธ์นะคะ คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความรักที่ไม่ชัดเจนก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ยังไงก็ขอสุขสันต์วันเกิดสำหรับใครก็ตามที่เกิดในช่วงเดือนพฤศจิกายน ขอให้คุณนะคะประสบความสำเร็จกับชีวิต คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะทำอะไรก็ตาม ในช่วงนี้ขอให้มีแต่ความราบรื่น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เรื่องราวร้ายๆขอให้จบแล้วก็หมดสิ้นไปนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ชาวราศี พิจิก ลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะว่าพลังงานหลักพลังงานรวมของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างไรกันบ้างนะ The Devil ออกมาที่ตำแหน่งสรุปบ่งบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีเรื่องที่กดดันตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคาดหวังมากกว่าปกติ แล้วก็หลายเรื่องมันยังทำให้คุณเนี่ยอาจจะยังมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ บางทีนะคะ ชาวราศีพิจิก ตัวตนที่แท้จริงหายไปเหมือนเราโดนควบคุมด้วยความกดดัน หรือเป็นเป้าหมายชีวิตอะไรต่างๆ อาจจะเป็นด้วยช่วงเวลาวันเกิดของเราด้วย วันเกิดปีนี้แล้วยังไม่ได้แบบนั้นแบบนี้เลย เราอาจจะมีความกดดัน มีความคาดหวังจนบางครั้งเนี่ยตัวเราเองอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของชาวราศีพิจิกจะหายไปนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นรู้จักคนใหม่ๆ เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะรู้จักผู้คนมากมายมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีหลายเรื่องให้คุณต้องได้รับมือ มีหลายอย่างให้คุณต้องได้รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภาระหน้าที่การงาน ปัญหาครอบครัว ปัญหาความรัก มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เหนื่อยที่จะต้องผจญภัยกับการรับมือต่างๆอาจจะมีในเรื่องของเป้าหมายชีวิต หรือว่าคนรักเริ่มค่อนข้างที่จะกดดันกับตัวคุณมากขึ้น ความโสดระยะเวลาระยะอายุต่างๆที่มันก็กดดันเรามากขึ้นนะคะ แต่ไฮเชื่อว่าชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก คุณรับมือไหว คุณรับมือได้นะคะ บางคนเนี่ยมีท้อแล้วนะ มีท้อ มีเหนื่อยนะคะ 5ถ้วย มีไม่อยากที่จะเดินต่อไปกับความสัมพันธ์ หรือว่าไม่อยากที่จะรับมือปัญหาอะไรกับชีวิตทั้งนั้นแล้วนะคะ อยากจะหนีออกไปอยู่คนเดียว อยากจะสละโสดกับชีวิต อยากจะทำอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองมีความสุขไม่เดือดร้อนคนอื่น เพราะมันมีความรู้สึกว่าหนักหน่วงหัวใจซะเหลือเกินนะ มาดูกันนิดนึงนะคะว่า คนโสดเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอเจาะไปที่คนโสดนิดนึงนะคะว่าชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิก คนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย 2ถ้วยค่ะ 1เหรียญจะได้เจอกับคนที่ถูกใจนะ คนโสดพฤศจิกายนนี้น่าจะไม่โสดแล้วนะ ราชินีเหรียญค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ อาจจะกำลังมีคนที่ถูกใจวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เป็นคนที่ถูกใจเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละ เป็นคนใกล้ชิด เป็นคนใกล้ตัว คนคนนั้นนะคะ เป็นพลังงานแห่งคนที่เกิดในชาวราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะ หรือว่าชาวธาตุดินก็มีโอกาสนะ เป็นคนใกล้ชิดเราด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ใครที่โสดอยู่นะพฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงเวลาดีๆ มีคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิต เป็นมิตรภาพใหม่ๆนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆ มีโอกาสที่จะได้ออกเดทด้วยกัน มีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ หรือว่ามีคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรามีความรู้สึกดีต่อกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ใครโสดอยู่คุณจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาให้ได้พิจารณานะคะ มีคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมนะ คิงไม้เท้านะคะ น่าจะยังวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือดูดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิงไม้เท้าเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความพร้อม มีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือว่า ภาพลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่เขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีคนเข้าหาเยอะ นะคะ คิงถ้วยด้วยนะ หลายๆท่านอาจจะได้คุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คนทางไกล คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็มีโอกาสนะคะ หรือว่าคนที่เกิดชาวธาตุน้ำด้วยกันเอง กรกฎพิจิกมีนนะคะ ธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู รูปร่างลักษณะนะคะ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีภาพลักษณ์ที่ดีมาก การแต่งตัวความเนี๊ยบนะคะ หรือว่าความสะอาดสะอ้าน ดูแล้วเรารู้สึกว่าเขามีสง่า มีราศี ดูน่าเข้าหามากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นคนที่ดูมีภูมิฐานนะคะ หน้าที่การงานถือว่ามีความมั่นคงอย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็รูปร่างนะคะ สูงใหญ่โปร่งนะ มีเนื้อมีหนังด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้ชายที่เข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้ คุณผู้หญิงที่จะเข้ามาก็เป็นคนที่ หุ่นถือว่าอยู่ในหุ่นสมส่วนนะคะ รูปร่างคือมีเนื้อมีหนังผิวขาวนะคะ อวบๆนิดนึงเนาะ เราอาจจะได้เจอกันจากทางด้านหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงานจะนำพาให้เราได้มาเจอกัน หรือว่าเราอาจจะอยู่ในสายงานเดียวกัน พูดคุยติดต่อกันในสายงานเดียวกัน และทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวชาวราศีพิจิกเองเนี่ยคนโสด คุณยังไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ อัศวินเหรียญมันยังบ่งบอกว่าเรายัง อยากที่จะลองจีบไปเรื่อยๆก่อน ยังอยากที่จะจีบแบบ ทำให้มันมีความมั่นคงก็คืออาจจะจีบโดยการรุกจีบแบบสายเปย์นิดนึงนะคะ จีบแบบวิธีในการเป็นฝ่ายให้ หรือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขาอาจจะมาเปย์คุณมาดูแลมาเลี้ยงข้าวพาไปไหนมาไหนนะคะ มีโอกาสที่จะได้สละโสดในช่วงพฤศจิกายนนี้ ถ้าไม่ได้สละโสดก็จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาทำให้เราตกหลุมรักทำให้คุณหวั่นไหวอย่างแน่นอนนะคะ ชาวราศีพิจิก มาดูคนที่มีคู่กันบ้างนะ คนมีคู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนมีคู่ ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก คนมีคู่เดือนพฤศจิกายนนี้ เด็กดาบเลย The Hangman นะคะ ช่วงนี้น่าจะมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างห่างเหินกันเนาะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างคนต่างไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ คุณก็อาจจะดู YouTube หรือว่าเล่น TikTok หรือทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบ ส่วนแฟนก็จะไปดูในสิ่งที่เขาชอบ หรือว่าทำในสิ่งที่เขาชอบ เล่นเกมนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ตามก็คือต่างคนต่างอยู่นิดนึงนะ แต่ก็ยังคงเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังจะมีกันและกันนะคะ เด็กถ้วยนะ Temperance เด็กถ้วยมันบ่งบอกว่าในช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยหวือหวาแต่ก็ยังรักกันดี ยังเอาใจใส่กัน แต่ว่าช่วงนี้นะคะ จะมีเรื่องที่ทำให้กันและกันน้อยใจ บางทีเนี่ยความสัมพันธ์เราอาจจะเหมือนกับทำตามอารมณ์อะค่ะ เหมือนรักกันอยู่ด้วยกันมานานจนเกิดความเคยชิน ความสัมพันธ์มันก็ประคับประคองดูแลประคองใส่ใจกัน อยู่ในสายตากัน แต่มันไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากขึ้น มันไม่ได้มีความใส่ใจนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยใครที่เกิดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ คนรักเนี่ยอาจจะมีการหลงลืมเราบ้าง ไม่ค่อยได้ใส่ใจ ไม่ได้ให้ความสำคัญในวันเกิด หรือวันครบรอบวันอะไรต่างๆ อาจจะมีละเลยนะคะ ลดความสำคัญบางทีทำงานจนหลงลืมกันและกัน อันนี้ก็มีเรื่องที่จะทำให้คุณน้อยใจนะคะ เด็กถ้วยเนี่ยเป็นความน้อยอกน้อยใจ เป็นความรู้สึกว่า เราก็แค่ประคับประคองกันไปนะคะไม่ได้มีความหวือหวาที่จะเติมเต็มบางคนก็อาจจะถึงขั้นคิดว่าจะไปกันรอดไหมอนาคตจะไปในทิศทางไหนยังจะเป็นคนคนนี้อยู่หรือเปล่าที่จะเป็นคู่ชีวิตทำไมมันดูเหมือนเหินห่างทำไมมันดูเมินเฉยใส่กันละกันซะเหลือเกินนะคะแต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ถึงแม้จะทะเลาะกันนะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันคุณก็จะได้ปรับความเข้าใจกันในวันนั้นเลยก็คือสถานการณ์มันจะไม่บานปลายนะคะมันจะไม่มีเหตุให้เราได้ทะเลาะกันน้อยใจพอคนหนึ่งก็เริ่มรู้อีกคนอาจจะเริ่มเรียนรู้กันมากขึ้นเนาะ The Hangman นะคะก็จะเรียนรู้กันมากขึ้นพยายามที่จะดูสถานการณ์ดูว่าเราเป็นยังไงดูว่าเราต้องการอะไรก็จะค่อยๆเข้ามาหยอดค่อยๆเข้ามาเหมือนกวนใจเราบ้างหยอกล้อเราเล่นบ้างทำให้เรารู้สึกว่า เริ่มหงุดหงิดใจเริ่มมีน้ำเสียงหรือว่าเริ่มมีสถานการณ์ที่เรามีการตอบโต้นะคะก็น่าจะเป็นสะพานเชื่อมที่โกรธกันแป๊บเดียวเราก็หายนะในช่วงนี้นะคะถือว่าก็โอเคนะ Justice ปัญหาไม่บานปลายอย่างแน่นอนนะคะ King เหรียญต่างคนเนี่ย King เหรียญนี่ต่างคนต่างไม่ค่อยที่จะได้ให้ความสำคัญกันละกันเท่าไหร่ นะคะต่างคนก็ต่างให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับความสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตนะคะความสมบูรณ์ความเป็นเหตุเป็นผลบางทีเนี่ยเหตุผลมันเยอะเกินไปนะบางทีความที่เป็นเหตุเป็นผลการทำงานการเก็บเงินการสร้างเนื้อสร้างตัวการทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่เราจะได้เติบโตหรือว่ามั่นคงในอนาคตการแต่งงานแต่งการการที่จะต้องใช้สินสอดหรือการมีครอบครัวสร้างฐานะความมั่นคงร่วมกันอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก็เกิดความกดดันด้วยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวก็งานเดี๋ยวก็ภาระหนี้สินเดี๋ยวก็เงินเดี๋ยวก็มีแต่ เรื่องที่มันเป็นจริงจังมากจนเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้ตัวชาวราศีพิจิกเองหรือว่าคนรักเองเนี่ยไม่ค่อยที่จะได้ใส่ใจกันเติมเต็มกันในเรื่องของความหวานหวานในที่นี้ก็คือหาเรื่องในการทำเซอร์ไพรส์กันบ้างซื้อของกินซื้ออาหารที่ชอบเขาเคยบอกว่าเขาอยากได้อะไรอะไรแบบนี้เราก็พยายามที่จะทำให้นะคะการส่งข้อความถึงที่ทำงานแล้วถึงที่เรียนแล้วมหาลัยแล้วหรืออะไรก็ตามก็ส่งข้อความบอกกล่าวกันนิดๆหน่อยๆเหมือนเป็นการเติมเต็มนะคะพอช่วงนี้เนี่ยเราจะตึงในเรื่องของชีวิตจริงๆมากจนเกินไปนะคะบางทีมันอาจจะละเลยในเรื่องของการเติมเต็มบางทีเดี๋ยวจะเกิดความเบื่อหน่ายนะคะเขาไม่ได้รับความรักจากคุณคุณไม่ได้รับความรักจากเขาและเดี๋ยวมันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการนอกใจเกิดขึ้นนะยังไงก็คอยพยายามหา หาเรื่องในการพูดคุยในการปรึกษากันจะดีกว่านะคะมาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างไรกันบ้างคะ9ดาบนะ The Wheel of Fortune The Sun นะคะพลังงานหลายๆท่านคุยกับคนทางไกลนะคุยกับคนทางไกลคุยกับคนที่มีอายุมากกว่าคุยกับคนที่มีระยะห่างคุยกับคนที่มีฐานะหน้าที่การงานความมั่นคงที่แตกต่างกันคุยกับคนที่มันมี เขาเรียกว่ามีแกปมีช่องว่างค่อนข้างที่จะแตกต่างกันหรือว่าคุยกับคนที่ทัศนคติไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะคะต่างคนก็ต่างยังมีความระแวงตัวเราเองเราก็ระแวงเราก็คิดมากคิดมากว่าเราจะไปกับเขารอดไหมเราจะเหมาะกับเขาไหมยิ่งถ้าใครนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกคุยกับคนทางไกลต่างชาติต่างถิ่นเนี่ยและยิ่งถ้าอายุมากกว่า นะหรือว่ามันมีความแตกต่างกันมากๆเนี่ยมันอาจจะยิ่งทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไปกันรอดหรือเปล่ามันมีความวิตกกังวลมันมีความกดดันในตัวเองนะคะและในขณะเดียวกันมันก็มีความทุกข์ใจกังวลใจว่าเราจะไปกันรอดไหมทุกข์ใจกับความสัมพันธ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมสถานการณ์มันถึงไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆบางทีเขามาไปไปหายหายหรือคุยกันในสถานการณ์ที่ไม่ได้มีความคืบหน้าที่จะเป็นไปในทิศทางที่ชัดเจนหรือดีมากขึ้นกว่านี้เอาซะเลยบางครั้งเราก็อาจจะมีอาการน้อยอกน้อยใจแต่ในขณะเดียวกันนะคะเดอะซันมันบ่งบอกว่ามันก็ยังมีความมั่นคงและมันก็ยังมีความรู้สึกว่ามีความหวัง มีความหวัง มีความรู้สึกว่าสดใสกับชีวิตดีกว่าอดีตที่ผ่านมาดีกว่าสิ่งที่เราเคยเจอไม่ได้ดีที่สุดไม่ได้ตรงไปตามที่เราต้องการ มันก็ เหมือนยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่จะพยายามมาเข้าใจคุณแบบ 100% แต่ในข้อดีของเขาคุณก็คิดว่า ในอนาคตเหมือนคุณมีแรงศรัทธาหรือมีความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างว่า ในอนาคตคนคนนี้ก็น่าจะเป็นคนดีคนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่ดีเจอกับคุณภาพชีวิตที่ดี คิดว่าเขาก็คือคนที่ใช่คนหนึ่งแหละในอนาคตนะคะมันยังมีเหมือนกับ แรงในการที่ หักล้างกันอยู่นะคะมันก็มีเนาะทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีมันก็มีปะปนประปรายกันไปบางทีมันก็เป็นจุดเริ่มต้นบางทีก็อยากจบนะคะบางทีก็รู้สึกไม่ไปไหนมาไหนสักทีหรือจะพักก่อนดีกว่าขออยู่กับตัวเองก่อนดีไหมเพราะว่ามันเหมือนกับบางที เรากำลังสับสนหัวใจว่าเราหลอกตัวเองหรือเปล่าเรากำลังอยู่ในจุดที่เราไม่โอเคแต่เรากำลังพยายามที่จะเอาเรื่องราวของอนาคตมาเป็น แรงบันดาลใจเหมือนกับทำให้เราเนี่ยยังมี passion ในการมีเป้าหมายในการที่จะอดทนกับคนคนนี้ต่อไปไหมนะคะ หลายๆท่านนะคุยกับ พลังงานของคนที่เกิดในชาวธาตุลมด้วยนะ หรือว่าคนที่เกิดในชาววันอาทิตย์นะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ คุณยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเริ่มต้นทั้งคู่ ตัวเขาเองก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเริ่มต้นเห็นไหม 9เหรียญยังมีปัญหาเกี่ยวกับการที่เราจะชัดเจนความมั่นคง ต่างคนก็ต่างยังมีภาระของตัวเองอยู่ ยังมีเรื่องราวของตัวเองให้ได้จัดการอยู่นะคะ หลายๆคนคบกันมานานแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ยังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กันแบบจริงจัง แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ความไม่จริงจังเนี่ย บางทีเราก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ เพราะตัวคุณเองคุณก็มีภาระ อาจจะเป็นภาระครอบครัว ญาติพี่น้องนะคะ หรือใครเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อน เราก็ยังมีเรื่องให้คุณต้องรับผิดชอบ คือตอนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างคิดมากจนไปถึงขั้นที่ว่าไม่อยากให้คนรักที่จะเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเนี่ย ต้องมารับรู้เรื่องราวปัญหาของคุณมากนัก อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เจ็บไหมเท้าเราเองก็ยังคงเฝ้ารออยู่นะ แต่สถานการณ์ความไม่ชัดเจนเนี่ย ช่วงนี้มันจะยังมีแบบมามาไปไปหายหายนะคะ แต่โดยรวม ความรักของคุณนะ ชาวราศีพิจิก ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ มันจะค่อนข้างนิ่ง แต่มันก็นิ่งแบบเราสัมผัสได้ เราจับต้องได้ เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง มันเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดี แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่มันชัดเจนจริงจัง มันเหมือนกับอาจจะด้วยช่วงเดือนที่มันเป็นเดือน 11 และเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะหมดปีแล้วหลายๆอย่าง เราก็จะค่อนข้างกดดันนะคะ เพราะพลังงานตัวตนของคุณในช่วงพฤศจิกายนนี้เนี่ย เป็น The Devil The Devil มันบ่งบอกถึงความกดดัน ความคาดหวัง เป้าหมาย ความต้องการ ความที่อยากได้อยากมีอยากสำเร็จมันเกิดความระแวง มันเกิดความคิดที่มันไม่จำเป็นเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะ เราจะไปคิดอนาคต วางแผนอนาคต เหมือนตัวชาวราศีพิจิกเองเนี่ย คือคุณผิดหวังมาเยอะ คุณมีภูมิต้านทาน คุณรับมือได้ดี คุณเป็นคนที่มีไหวพริบดีในการปรับตัวในการรับมือสิ่งต่างๆ อันนี้ก็คือข้อดีของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก เพราะฉะนั้นพฤศจิกายนนี้ชีวิตคุณจะค่อนข้างจริงจัง จะค่อนข้างซีเรียสนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็เดินทางมาถึงจุดจบแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ จงมีความสุขกับช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้นะคะ เจอกับเรื่องราวดีๆที่วนเวียนเข้ามาในชีวิต แล้วก็จงมีความสุขกับเดือนเกิดนะคะ ลัคนาราศีเกิด สวัสดีค่ะ